ไอไม่เคยซื้อเลขถูกเลย มันมีครั้งหนึ่งฉันเกือบเป็นเศรษฐี400 ล้าน คือที่ลาวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้400 ล้านกีบใช่ไหม แล้วทีนี้ฉันโดนทักว่าเลขจะออกป้ายทะเบียนรถตัวเอง ซึ่งวันนั้นแฮนน่าไปถ่ายละคร เอ้ยไปถ่ายซีรีส์ที่ลาวนั่นแหละ แล้วก็คือเราอะตั้งใจละว่าจะไปซื้อเลขทะเบียนรถตัวเอง ก็เดินออกไปนอกทางเห็นชานมไข่มุก <laughs> เราก็ลืมเราแบบเฮ้ยชานมไข่มุกน่ากิน ก็ข้ามไปซื้อชานมไข่มุก แล้วก็กลับมาก็ลืมซื้อเลข สรุปเลขออกทะเบียนรถตัวเอง ไม่ได้เป็นเศรษฐีเลย จบละเกือบรวยถ้าไม่อยากกินไข่มุกนี่วันนั้นคิดอะไรวะเดินไปซื้อชานมไข่มุก แล้วออกทะเบียนรถให้หน้าแบบเป๊ะ เกือบไม่ได้เป็น4EVE แล้วจะเป็นเศรษฐีเออนั่นดิ <laughs> ถูกเลขอยู่มาสองงวดแล้ว บูชาฉันด่วนเลย